สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับคุณแม่เช่นเคยนะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ แสนซนกับพี่นำโชคนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็พามาติดตามนะคะ แม่พังป๊อปนะคะ ที่เพิ่งให้กำเนิดนะคะ ลูกช้างนะคะ เพศเมียนะจ๊ะ มาดูความน่ารักของน้องช้างกัน ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็รู้แล้วนะจ๊ะ ว่าน้องช้างตัวน้อยๆนี่ชื่ออะไร น้องช้างตัวน้อยๆนี่นะคะ ชื่ออรินจ้า ชื่อน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูเชียวนะคะ พัฒนาการนะคะของน้องอรินนะคะดีมากๆเลยค่ะ น้องแข็งแรงมากนะคะ พัฒนาการเยี่ยมมากเลย คุณแม่นะคะก็กินได้เยอะนะคะ น้ำกินเยอะๆนะคะ คุณแม่น้ำนมจะได้มีเยอะๆ ควานนะคะก็ทำความสะอาดนะคะ คุณแม่นะคะฝากแม่แม่ FC นะคะทุกๆท่านนะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ แสนซนนะคะกับพ่อ กับ พลายนำโชคนะจ๊ะ ส่วนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของน้องอรินนะคะ ชื่อเคนจ้า พลายเคนนะคะ แม่ป๊อปนะคะ ลูกอริน น่ารักน่าชังเชียวนะคะ สุขภาพแข็งแรงมากค่ะ พัฒนาการของน้องดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่แค่วันที่2เองนะคะ น้องพยายามจะกินนมนะคะ คุณแม่ตัวสูงนะคะ คุณแม่พยายามหามุมนะคะ ให้ FC ทุกท่านได้เห็นน้องกินนมนะจ๊ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ กับฝีมือการถ่ายนะคะ คลิปของคุณแม่นะคะ ยังไม่พัฒนานะคะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คุณแม่ยังเก้เก้กังกังนะคะ ถ่าย ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เห็นปากน้องไหมคะ สีแดงแดงชมพูชมพู อ้าปากรอจะกินนมแล้ว ดูท่ากินนมของน้องนะคะ สุดจะน่ารักนะคะ น่าชังจริงๆนะคะ ท่ากินนมของน้องนะคะ งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัด ท่ากินนมสุดจะน่ารักนะคะ น่าชังนะคะ สำหรับนะคะ แม่พังป๊อปนะคะ สำหรับแม่ควานแล้ว แม่พังป๊อปนะคะเป็นช้างที่น่ารักนะคะ แล้วก็นิสัยดี ดูแลลูกดีด้วยนะคะ ไม่ห่วงลูกจนเกินไปนะคะ แล้วก็รักลูกมาก คุณแม่ FC ท่านใดนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ เห็นความน่ารักของน้องอรินนะคะ แล้วก็ พังแม่ป๊อปนะคะ กดหัวใจนะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้น้องอรินด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ กินเยอะๆนะคะคุณแม่จะได้มีน้ำนมนะคะ ให้น้องอริน ดื่มเยอะๆกินเยอะๆ น้องอลินทำอะไรเอ่ย สังเกตได้เลยนะคะว่าคุณแม่นะคะ จะให้น้องนะคะอยู่ใต้ท้องคุณแม่ตลอดเวลาเลยนะคะ น้องอลินจับโซ่จ้า สัมผัสดูก่อน มือน้อยๆพยายามดมนะคะพยายามสัมผัสนะคะ มาสัมผัสอะไรอะหญ้าเนาะ ต้นหญ้าต้นอ้อยนะคะจับดูหน่อย หนูยังกินไม่ได้นะลูก ตั้งแต่คุณแม่นะคะเคยสัมผัสลูกช้างนะคะ แม่ช้างมา คุณแม่นะคะหลงรักนะคะ แม่ พังป๊อปนะคะ แล้วก็น้องอริน มากๆเลยค่ะด้วยนิสัยนะคะ ของคุณแม่ และคุณลูกนะคะ กอดลูกไว้กอดลูกไว้ อรินตกหลุม
เฮ้ยทำไร
สำหรับนะคะคลิปนี้นะคะ คุณแม่นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้ ช่อง น้องไอด้านะคะ แสนซนกับพี่นำโชคด้วยนะคะ ฝากส่งกำลังใจนะคะ ให้คุณแม่ป๊อปนะคะกับน้องอารินกันเยอะๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะคะ